วันนี้เวลา 8:52 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารหอพระสมุดส่วนพระองค์วังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 มีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพิจารณาแนวทางในการดำเนินงานพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี 2567 และการจัดประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี 2568 มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2534 เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล รางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบ100 ปีแห่งวันพระราชสมภพ 1 มกราคม 2535 โดยมอบแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกโดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและลัทธิทางการเมือง ที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ทางด้านการแพทย์1รางวัล และทางด้านการสาธารณสุข1รางวัลเป็นประจำทุกปี ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับประกาศนียบัตรเหรียญรางวัลและเงินรางวัล รางวัลละ 100,000 เหรียญสหรัฐ ที่ผ่านมามีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลรวม 96 รายล้วนเป็นบุคคลที่มีผลงานอันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ตามรอยพระยุคลบาท สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พระบิดาแห่งการสาธารณสุขของไทย และพระบิดาแห่งการอุดมศึกษาไทย โดยในจำนวนนั้นมี 5 คนที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ต่อมาได้รับรางวัลโนเบล ส่วนคนไทยที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลมีจำนวน 4 คนนอกจากนี้ยังมีนักเรียนแพทย์ไทยจำนวน 73 คน ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศอีกด้วย เวลา 14:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำผู้บริหารนักฟิสิกส์พลังงานสูงของเซิร์นหรือองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปผู้แทนคณะกรรมการจัดงานอบรมฟิสิกส์พลังงานสูงระยะสั้นเอเชียยุโรปแปซิฟิกและคณะกรรมการโครงการความสัมพันธ์ไทยเซิร์นตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลความก้าวหน้าโครงการความสัมพันธ์ไทยเซิร์นและแนวทางการดำเนินงานในอนาคต เซิร์นหรือองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป เป็นองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศในทวีปยุโรป เพื่อวิจัยและพัฒนาทางฟิสิกส์อนุภาค บางครั้งเรียกว่าฟิสิกส์พลังงานสูง เพื่อการค้นพบอนุภาคใหม่ของวิทยาศาสตร์แนวหน้า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเซิร์นเกิดขึ้น เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นครั้งแรกในปี 2543 หลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเซิร์นได้ขยายขึ้นตามลำดับ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับสนองพระราชดำริประสานงานกับหน่วยงานร่วมดำเนินงานในประเทศไทย อาทิจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ต่อมาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2561 ทรงเป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือนานาชาติ ระหว่างไทยกับเซิร์น ณ วังสะปทุม โดยกิจกรรมความร่วมมือระหว่างไทยกับเซิร์นที่สำคัญ อาทิ ด้านงานวิจัย เช่นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย และหน่วยงานทางด้านฟิสิกส์ของไทย กับสถาบันวิจัยของเซิร์น ชื่อว่า CMS และ ALICE โครงการสร้างเครื่องเร่งอนุภาคเชิงเส้นเพื่ออาบผลไม้ และภาคีโครงสร้างพื้นฐานวิทยาการคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ที่เรียกว่า eSci ด้านพัฒนากำลังคน เช่นโครงการจัดส่งนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ไปศึกษาดูงานที่เซิร์น โครงการคัดเลือกนักศึกษาและครูสอนฟิสิกส์เพื่อร่วมโปรแกรมภาคฤดูร้อนเซิร์น โครงการส่งเสริมนักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอก และนักวิจัยไปทำงานณเซิร์น ในปี 2567 นี้ ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ ร่วมจัดการอบรมฟิสิกส์พลังงานสูงระยะสั้น เอเชียยุโรปแปซิฟิก เป็นการอบรมวิชาการด้านฟิสิกส์พลังงานสูงที่จัดขึ้นทุก 2 ปี เพื่อเป็นเวทีให้นักฟิสิกส์รุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ความก้าวหน้าล่าสุด ด้านฟิสิกส์อนุภาคจากนักวิจัยชั้นนำของโลก จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 25 มิถุนายน 2567 มีนักศึกษานานาชาติเข้าร่วม 94 คนจาก 30 ประเทศ ซึ่งเป็นนักศึกษาไทยจำนวน 5 คน การที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการอบรมนี้นำไปสู่การขยายความร่วมมือ สร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันของประเทศในภูมิภาคเอเชียกับเซิร์น รวมทั้งสถาบันวิจัยทางด้านฟิสิกส์พลังงานสูงอื่น ๆ ในภูมิภาคต่อไปในอนาคต